หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สู่คุณภาพชีวิตที่ดีมีคุณธรรม ปลูกฝังประเพณี มีวิถีชีวิตแบ่งปันเอื้ออาทร บนพื้นฐานชุมชนเข้มแข็งและมีส่วนร่วม บ้านนาบัว หมู่ที่ หก ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน และมีประชากรทั้งสิ้น จำนวน ห้าร้อยแปด คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ภายในหมู่บ้านมีกิจกรรมที่เป็นการพัฒนาขีดความสามารถของประชาชนในหมู่บ้าน โดยทุกครัวเรือนได้รับความรู้และพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ เช่น การส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านอาชีพ ด้านสุขภาพ โดยสร้างผู้นำที่เข้าร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านที่มีความหลากหลายของช่วงอายุ ทุกเพศ ทุกวัย ให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเท่าเทียมกัน มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกเดือน เพื่อรับทราบปัญหา และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ตั้งแต่ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมติดตามประเมินของหมู่บ้าน โดยใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาหมู่บ้าน มีกิจกรรมที่คนในหมู่บ้านร่วมกันดำเนินการ และประสบความสำเร็จโดยไม่ใช้งบประมาณของราชการ เช่น จัดตั้งศูนย์กายภาพฟื้นฟูผู้สูงอายุบ้านนาบัว กองทุนสัญญาใจ ซึ่งเป็นกองทุนที่ดูแลช่วยเหลือคนในหมู่บ้านและชุมชน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเสียชีวิต กองทุนโลงศพเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส สร้างที่ทำการศูนย์เรียนรู้ชุมชน สร้างศาลาหมู่บ้าน และกิจกรรมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้าน บ้านนาบัว มีวัดราชศรัทธาเป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้าน มีการทำบุญร่วมกันทุกวันพระ สืบทอดประเพณี มีการส่งเสริมและพัฒนาศาสนสถานแห่งการเรียนรู้ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรมให้เด็กๆในหมู่บ้าน เช่น การจัดค่ายคุณธรรม เข้าวัดฟังธรรม ถือศีลภาวนาจิตประจำทุกปี รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ครัวเรือนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมสาธารณะของหมู่บ้านในวันสำคัญต่างๆ บ้านนาบัว มีสถานที่ให้บริการด้านสาธารณสุข ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยมีอสมเป็นผู้ดูแล และให้การช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน โดยมีกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพอนามัยแก่คนในชุมชน เช่น การตรวจคัดกรองโรค รณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก ส่งเสริมการออกกำลังกาย ให้ความรู้และการป้องกันสุขภาวะในชุมชน รวมถึงการป้องกันโรคระบาดต่างๆ และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือให้การช่วยเหลือ แบ่งปันกันในหมู่บ้าน มีกิจกรรมสร้างความอบอุ่น โดยให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ทุกครัวเรือนมีการช่วยเหลือแบบเกื้อกูลซึ่งกันและกันบ้านนาบัว มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีฐานเรียนรู้ และมีครัวเรือนต้นแบบที่เป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยภายในศูนย์มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้ต่างๆ เช่น การทำน้ำส้มควันไม้ การทำปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เลี้ยงไส้เดือน ไก่ไข่ การฝึกอบรมอาชีพต่างๆ แปรรูปผลผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในหมู่บ้าน สู่ผลิตภัณฑ์โอท็อปและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมถึงการเพาะปลูกพืชผัก ต้นกล้าไว้เพื่อแบ่งปันในหมู่บ้าน โดยสมาชิกครัวเรือนในหมู่บ้านมากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีการเข้ามาใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ และฐานเรียนรู้ของหมู่บ้าน และมีผู้สนใจจากภายนอกเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ในหมู่บ้านยังมีครูภูมิปัญญาชาวบ้านและปราชญ์ชุมชนหลากหลายด้าน ที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์และกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ สู่ชุมชน บ้านนาบัวมีกองทุนชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนในหมู่บ้าน และมีการออมที่หลากหลาย รวมถึงการจัดสวัสดิการในชุมชนเพื่อดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กองทุนหมู่บ้านออมวันละบาท กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนสัญญาใจ กองทุนทานน้ำใจวัดราชศรัทธา กองทุนเพื่อการศึกษาสู่มหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการส่งเสริมการออมเงิน และเป็นแหล่งเงินทุนในหมู่บ้าน นอกจากนี้ หมู่บ้านยังมีผู้นำชุมชน กลุ่ม องค์กร ที่เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ โดยผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น ศูนย์กายภาพฟื้นฟูผู้สูงอายุบ้านนาบัว ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนในหมู่บ้านร่วมจัดตั้งขึ้น เพื่อบริการฟื้นฟูผู้สูงอายุหรือผู้ป่วย ชะลอการติดเตียง รวมถึงการลดค่าใช้จ่าย และประหยัดเวลาในการเดินทางไปโรงพยาบาล โดยมีอาสาสมัครในหมู่บ้านหมุนเวียน สลับเปลี่ยนมาทำหน้าที่ให้บริการโดยไม่มีค่าตอบแทน มีผู้มาใช้บริการ
ทั้งในและนอกพื้นที่
โครงการขาดทุนคือกำไร โครงการนี้เกิดขึ้นช่วงโควิดแพร่ระบาด โดยการขายสินค้าให้กับสมาชิกในหมู่บ้านในราคาต่ำกว่าราคาที่ซื้อมา เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน พร้อมทั้งมีการมอบเงินให้กับครอบครัวที่ได้รับเชื้อโควิด คนละ หนึ่งพัน บาท ในช่วงที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ เปิดบัญชีออมเงินให้กับเด็กนักเรียนแรกเข้าทุกคนและทุกปี ทุนละ สองร้อย บาท เพื่อเป็นขวัญถุงในการออมเงิน และหลังเรียนจบจะมีการมอบเงินสมทบเข้าบัญชีเด็กนักเรียนอีกคนละจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท การเยี่ยมเยียน มอบเงินและสิ่งของให้ผู้ป่วยติดเตียง ติดบ้าน ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส คนพิการในหมู่บ้าน กองทุนโลงศพ ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ตอนเสียชีวิต โดยมอบโลงศพพร้อมเป็นเจ้าภาพให้หนึ่งคืน โครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย โดยการให้ยืมอุปกรณ์ เช่น ไม้เท้า รถเข็น เตียงนอน ถังออกซิเจน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วย และลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน จากการร่วมแรงร่วมใจของคนในหมู่บ้าน โดยผ่านการบูรณาการของทุกภาคส่วน จนก่อเกิดเป็นความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ที่ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านมาสู่ความสำเร็จ สามารถเป็นต้นแบบในการขยายผล การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน และองค์ความรู้จากศูนย์ศึกษา มาประยุกต์ใช้จนเห็นผลเป็นรูปธรรม จนได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลชนะเลิศผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ได้รับโล่รางวัลสิงห์ทองระดับจังหวัดจากกรมการพัฒนาชุมชน รางวัลรองชนะเลิศ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่น และกลุ่มออมทรัพย์ที่มีการบริหารจัดการกองทุนตามหลักธรรมาภิบาลระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดจากกรมส่งเสริมการเกษตร ชมรมผู้สูงอายุบ้านนาบัว ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์กรต้นแบบแห่งความดี โครงการคนดีสีแผ่นดินจังหวัดเพชรบุรี จากดรสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ชมรมผู้สูงอายุดีเด่น จากกรมอนามัย องค์กรเครือข่ายที่สนับสนุนการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ ระดับจังหวัดจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชัยชนะของการพัฒนาหมู่บ้านที่มาจากความรักความสามัคคี เป็นพลังที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนหมู่บ้านของเราให้ถึงจุดมุ่งหมาย ซึ่งเป็นรางวัลที่ชาวบ้านนาบัวภาคภูมิใจ ก่อเกิดจากการพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง